สวัสดีค่ะ จี้นะคะ จาก Hype Team แล้วก็ เอ ซิก ค่ะ
เป็นไงวันนี้มาเมเจอร์มาราธอนครั้งแรก
โอ้โห เดือดมากค่ะ คืออากาศหนาวมากค่ะ แต่ก็วันนี้ทำประสบความสำเร็จมากๆค่ะ สมกับที่ซุ่มซ้อมมาค่ะ วันนี้ได้ พี บี ค่ะ เวลาเวลาอยู่ที่ห้องก่อนสามชั่วโมงสิบสามนาทียี่สิบสี่วิค่ะ
เวลา
อ่า
อันนี้ตอนแรกตั้งเป้าไว้เท่าไหร่นะครับ
สามสองห้าค่ะ
สามสองห้าแล้วทำไมอยู่ๆวันนี้แรงขึ้นหรือว่ามีเทคนิคอะไรพิเศษ
ใช่ คือจี้อินกับสนามของญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะ ปกติเป็นคนติดตามรายการแข่งต่างๆ ทั้งของมหาลัยของประเทศอย่างเงี้ยของญี่ปุ่นน่ะจี้จะดูตลอดแล้วแบบอิน พอมาเห็นสนามจริง ตั้งแต่ยังไม่ได้ถอดชุดคลุมชุดวอร์มออกนะคะ น้ำตามันคลอแล้วอะแล้วเหมือนมันยิ่งวิ่งอยู่ในบรรยากาศก็คือแบบเฮ้ยเรามาได้มาถึงที่ที่เราแบบเคยดูอะแล้วก็แบบใฝ่ฝันมาตลอดแล้วมันได้มันมาแล้ววันเนี้ยแล้วรู้สึกว่าวันเนี้ยถ้าไม่ทำวันนี้ก็ไม่รู้จะไปทำวันไหนเหมือนกัน ก็เลยแบบไปแล้วรู้สึกว่า
อืม
feel ตัวเองอะมันสนุก เพราะว่ากองเชียร์ต่างข้างๆทางคือแบบตะโกนสุดเสียงมากเหมือนได้รับพลังจากกองเชียร์ด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่เหนื่อยค่ะ <laughs> ไม่ไปเหนื่อยโลหลังๆ แต่ว่าช่วงแบบสามสิบห้าโลที่วิ่งมาก็คือรู้สึกว่าเออ happy มากค่ะ ก็เลยทำได้ดี <laughs>
พูดถึงสน อ่า พูดถึงสนาม Tokyo Marathon หน่อยที่เราดูดูมากับที่มาเจอด้วยตัวเองเนี่ยมันต่างเหมือนหรือเหมือนกันยังไงบ้างครับ
โอ้ยจริงๆมันมันรู้สึกขลังอะค่ะ มันรู้สึกว่าแบบต้องมาต้องมาสัมผัสเองอะค่ะ มันถึงจะแบบ คือตอนที่ดูคนอื่นหรือว่าดูแบบเพจต่างๆ เอาแบบถ่ายคลิปถ่ายอะไรมารีวิวก็ก็รู้สึกแบบอุ๊ยอยากแบบอยากมาอยากมีโอกาสมาใช่ไหมคะ แต่พอมาจริงๆแล้วมันรู้สึกอลังการตื่นตื่นตาตื่นใจมากกว่าอีกค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบมีผลกับเรามากๆค่ะ
อืม
สนามนี้ใช่ค่ะ
เล่าถึงตอนวิ่งนิดนึงมีเหตุการณ์อะไรพิเศษหรือว่ามีอะไรที่แบบรู้สึกเอ้ยฉันไม่ได้ตั้งใจมาอย่างนี้แต่มันอยู่ๆก็มีพลังขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันก็
หรือเหตุการณ์ผิดพลาด
มันก็มีตลอดทางเลยค่ะ <laughs> จริงๆแล้วแบบเหตุการณ์ที่เราซ้อมซ้อมแบบใส่ถุงมือแล้วก็แบบใส่เกลือแร่เม็ดอะค่ะไว้ในถุงมือใช่ไหมคะแล้วเตรียมมาไว้สี่เม็ดแล้วปรากฏว่ากินไปแล้วสองเม็ดค่ะพอกำลังจะหยิบเม็ดที่สามออกจากถุงมือหล่นค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยซวยแล้วแบบไม่ได้เป็นไปตามแผนก็คือแบบเกลือหล่นไปก่อนอะไรเงี้ยเออก็เลยแบบต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคือแบบจิบโพคาริให้เยอะขึ้นค่ะจากแบบกินไม่ไม่หมดแก้วก็กินให้หมดแก้วอย่างเงี้ยแทนเพราะว่าเกลือแร่เราหายไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ก็ตื่นเต้นอยู่ค่ะแล้วก็จริงๆก็มีแบบตอนแรกคิดว่ามันจะหนาวตลอดทางใช่ไหมคะแต่พอวิ่งไปอะค่ะไออุปกรณ์ต่างๆที่เราใส่มาแบบจัดเต็มแล้วก็ค่อยๆปลดออกทีละชิ้นทีละชิ้นเพราะว่าแบบเอออากาศมันเริ่มแบบอุ่นขึ้นอ่าแต่นั้นก็ทำให้เราวิ่งง่ายขึ้นด้วยค่ะ
อันนี้เตรียมสนามต่อไปไปไหนต่อครับ
ยังไม่มี plan เลยค่ะ <laughs> ว่าว่าจะไปไหนตอนนี้ก็คือแบบมุ่งมาที่โตเกียวอย่างเดียวเลยค่ะ แต่ว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ อยากให้ไปสนามไหนก็เข้าได้เลยค่ะ ยินดีไปวิ่ง
แต่เวลาก็ได้ บี คิว แล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ ได้ บี คิว แล้วค่ะ
อ๋อโอเค ขอบคุณแฟนๆที่เชียร์หน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วความสำเร็จในวันนี้นะคะ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยสำคัญมากๆก็มาจากแรงเชียร์ของทุกคนค่ะ ระหว่างที่จี้วิ่งอยู่อ่ะจี้ก็คิดตลอดว่าแบบเออทุกคนกำลังเชียร์เราอยู่นะ เราแบบอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งถอย ทุกทุกก้าวที่จี้ก้าวออกไปก็คือ มีกำลังใจจากทุกๆคนส่งมาถึงจี้อยู่ค่ะ ขอบคุณมากๆที่แบบติดตามเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอยเชียร์คอย support จี้นะคะ วันนี้จี้ทำได้แล้วค่ะ เย่แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ค่ะ เจอจี้แน่ บ๊ายบาย
ไหนโชว์เหรียญหน่อย
<laughs> โชเหลียนโชเหลียนนี่ นี่เตรียมไปกินเนื้อย่างนะเผื่อเขาจะมีส่วนลดให้ <laughs>
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สภาพ elite นะครับ
เสาหลักของบ้าน และแอดมิเนียน
ทีม support เป็นไงครับทีม support ไหวไหมครับ
ไม่คิดว่าต้อง support ขนาดนี้
นี่คือสภาพของคนจบ full มันขนาดนี้เลยครับ
เหมือนคนเมา
お元気ですか？ <laughs>